วันนี้ช่อง Birdy ขอแนะนำช่องน้องใหม่ที่เราได้เตรียมเอาไว้ให้ทั้งสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน ช่วยกดติดตามช่องใหม่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สามารถติดตามลิงก์ช่องใหม่ได้ในคอมเมนต์หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ แกะรอยจอมโจรเหินหาว ดีบี คูเปอร์ ตำนานสลัดอากาศปล้นเสียดฟ้า หนึ่งในอาชญากรที่โด่งดังและมีคนรู้จักแพร่หลายไปทั่วโลก จะต้องมีชื่อของจอมโจรเหินหาวนามว่า ดีบี คูเปอร์ ติดอันดับอยู่ด้วยอย่างแน่นอน ชื่อเสียงของ ดีบี คูเปอร์ กลายมาเป็นตำนานอมตะของชาวอเมริกันที่มักจะถูกผู้คนพูดถึงกันอย่างต่อเนื่อง โดยบางคนก็อ้างข้อมูลว่ามีคนพบตัวของ ดีบี คูเปอร์ อยู่ที่นั่นบ้างที่นี่บ้าง ซึ่งก็ทำให้ FBI ต้องหัวปั่นอยู่หลายครั้งในการออกตามล่าตัวของจอมโจรแสนสุภาพที่ปฏิบัติการอย่างใจเย็น และที่สำคัญเขายังเป็นคนร้ายผู้หายตัวไปอย่างลึกลับ พร้อมกับเงินค่าไถ่อีกเป็นจำนวนมาก โดยที่ FBI ไม่สามารถปิดคดีนี้ลงได้ แม้จะผ่านวันเวลามาอย่างยาวนานหลายทศวรรษ วันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 1971 เกิดเหตุการณ์คนร้ายปล้นเครื่องบินของสายการบิน Northwest Orient Airlines เที่ยวบินจากเมืองพอร์ตแลนด์รัฐออริกอนไปยังเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตัน ซึ่งคนร้ายซื้อตั๋วเครื่องบินโดยใช้นามแฝงว่าแดนคูเปอร์ ทว่าหลังจากการสืบสวนเพื่อตามล่าหาตัวคนร้ายของ FBI ผู้คนทั่วโลกก็มักจะรู้จักเขาในชื่อของ ดีบี คูเปอร์ เมื่อนักบินนำเครื่อง Boeing 727 ทะยานขึ้นจากรันเวย์ จอมโจรคูเปอร์ก็ยื่นกระดาษโน้ตส่งให้แก่แอร์โฮสเตสสาวชื่อ ฟลอเรนซ์ ชาฟเนอร์ โดยมีเนื้อหาระบุว่า ผมมีระเบิดอยู่ในกระเป๋าเอกสาร ซึ่งอาจจะต้องใช้มันถ้ามีเหตุจำเป็น ตอนนี้ผมอยากให้คุณมานั่งอยู่ข้างๆผม และอยากให้คุณรู้ด้วยว่า เครื่องบินลำนี้กำลังถูกปล้น พร้อมกันนั้น คนร้ายก็เปิดกระเป๋าเอกสารที่เต็มไปด้วยวัตถุทรงกระบอกสีแดงและสายไฟให้ชาฟเนอร์ได้เห็นด้วยตาตัวเองชัดๆ สลัดอากาศคูเปอร์ออกคำสั่งอย่างสุภาพให้ชาฟเนอร์ถ่ายทอดข้อความของเขาไปยังนักบิน เพื่อให้ได้รู้ว่าณเวลานี้เขาคือผู้ควบคุมสถานการณ์บนเครื่องบินทั้งหมด คูเปอร์ยื่นคำขาดต่อผู้บริหารสายการบินว่าให้นำเงินค่าไถ่จำนวน 200,000 ดอลลาร์สหรัฐและร่มชูชีพมาแลกเปลี่ยนกับชีวิตของลูกเรือและผู้โดยสาร ซึ่งเมื่อประธานของสายการบินทราบเรื่องก็ตกลงยินยอมที่จะอนุมัติเงินค่าไถ่และสั่งนักบินกับลูกเรือบนเครื่องว่าไม่ให้ขัดขืนคนร้าย ในขณะเดียวกันนั้นเอง FBI ก็กำลังทำการบันทึกภาพของธนบัตรทั้งหมดที่เตรียมส่งมอบให้แก่คนร้ายเพื่อเก็บไว้ใช้เป็นหลักฐานหลังการออกตามล่าจับกุมตัว เครื่องบิน Boeing 727 ต้องบินวนเวียนไปมาอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง ก่อนจะร่อนลงจอดที่สนามบินซีแอตเทิลทาโคมาโดยมีผู้จัดการสายการบิน Northwest Orient Airlines สาขาซีแอตเทิลเป็นผู้ที่นำเงิน 200,000 ดอลลาร์พร้อมทั้งร่มชูชีพตามที่คนร้ายต้องการไปส่งมอบยังตัวเครื่องบิน ส่วน ดีบี คูเปอร์ เองก็ยินยอมที่จะปล่อยตัวผู้โดยสารและพนักงานบางส่วนให้ลงไปจากเครื่องบินได้ และสลัดอากาศคูเปอร์ก็สั่งให้นักบินนำเครื่องขึ้นบินอีกครั้งโดยมุ่งหน้าลงใต้ไปยังประเทศเม็กซิโกซึ่งเป็นดินแดนสวรรค์ของเหล่าผู้ร้ายหลบหนีคดีจากสหรัฐในเวลานั้น และคูเปอร์ก็ยังสั่งให้พนักงานที่เหลืออยู่บนเครื่องบินทุกคนไปรวมตัวกันอยู่ในห้องนักบินก่อนที่เขาจะเปิดประตูเครื่องบินแล้วกระโดดร่มลงมาจากระดับความสูง 10,000 ฟุต บัดนี้สลัดอากาศคูเปอร์ได้หายตัวไปท่ามกลางความมืดมิดและสายลมอันเหน็บหนาวในค่ำคืนของวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 1971 เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดการณ์ว่า ดีบี คูเปอร์ น่าจะร่อนชูชีพลงในบริเวณพื้นที่ป่าทึบของรัฐวอชิงตันทางตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตาม คนร้ายก็หายตัวไปโดยที่ FBI ไม่สามารถตามหาร่องรอยอะไรได้เลย ไม่ว่าปฏิบัติการอันบ้าบิ่นจะทำให้สลัดอากาศรายนี้กลายเป็นบุคคลผู้หายสาบสูญหรือเขาจะสามารถหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลก็ตาม แต่ผู้คนจำนวนมากก็ยังคงเฝ้าติดตามข่าวคราวของ ดีบี คูเปอร์ อยู่เสมอ ซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าทั้งตัวคนร้ายและเงินค่าไถ่จำนวนมากน่าจะยังคงวนเวียนอยู่ที่ไหนสักแห่ง หลังจากเหตุการณ์ปล้นเหินหาวครั้งนั้นผ่านไปนานถึง 9 ปี ปรากฏว่ามีเด็กน้อยวัย 8 ปีคนหนึ่งได้ค้นพบเงินจำนวน 5,800 ดอลลาร์เข้าโดยบังเอิญ ซึ่งเงินจำนวนนี้ถูกฝังอยู่ในสันทรายกลางแม่น้ำโคลัมเบีย และจากการตรวจสอบหมายเลขบนธนบัตร ทั้งหมดก็ตรงกันกับชุดตัวเลขของธนบัตรที่เคยถูกจ่ายเป็นค่าไถ่ให้แก่ ดีบี คูเปอร์ จริงๆ ในปี 2008 ได้มีการค้นพบร่มชูชีพที่ ดีบี คูเปอร์ เคยใช้กระโดดเหินหาวลงมาจากเครื่องบินที่เมืองเอเบอร์ หากแต่ว่าสลัดอากาศ ดีบี คูเปอร์ ผู้ใช้ร่มชูชีพนั้น จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครที่เคยได้พบเห็นตัวเขาอีกเลย มีข้อสันนิษฐานต่างๆนานาว่า บางที ดี.บี.คูเปอร์อาจจะตายไปแล้วตั้งแต่เมื่อครั้งเหตุการณ์ที่กระโดดร่มลงมาจากเครื่องบิน หรือบางคนก็สันนิษฐานว่า ดี.บี.คูเปอร์อาจจะเคยเป็นพวกทหารที่มีประสบการณ์ในการกระโดดร่มอย่างชำนาญมาก่อน แต่ไม่ว่าผู้คนจะคาดเดาหรือสันนิษฐานกันอย่างไร สุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีใครที่รู้จักชื่อจริง หรือใบหน้าที่แท้จริงของสลัดอากาศรายนี้อยู่ดี นอกจากนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว หรือในเวลานี้เขากำลังใช้ชีวิตอย่างสุขสบายณที่แห่งไหนในโลกนี้กันแน่ อย่างไรก็ตาม เรื่องราวของ ดี.บี.คูเปอร์ ก็ส่งผลกระตุ้นให้เหล่าสายการบินต้องหันมาจัดวางระเบียบแบบแผนใหม่ และริเริ่มให้มีการใช้เครื่องเอ็กซเรย์สำหรับการตรวจสัมภาระของผู้โดยสารก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินมาจวบจนถึงทุกวันนี้ ชื่อของ ดี.บี.คูเปอร์ กลายเป็นทั้งตำนานของสลัดอากาศผู้ปฏิบัติการปล้นเย้ยนรก อีกทั้งยังเป็นชื่อที่แสลงหูของบุคคล ที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและ FBI ต้องเสียหน้าไปกับการไล่ล่าตัวคนร้ายอยู่นานถึง 4 ทศวรรษ แต่ท้ายที่สุดก็ยังคว้าน้ำเหลว จนกระทั่งในวันที่ 1 สิงหาคมปี 2011 ทางสำนักงานสอบสวนกลางสหรัฐ หรือ FBI มีการแถลงข่าวว่า ตัวจริงของสลัดอากาศ ดี.บี.คูเปอร์ นั้นอาจจะเสียชีวิตไปแล้วนานกว่า 10 ปี หากแต่ว่าทาง FBI ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยชื่อจริงของผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็น ดี.บี.คูเปอร์ ได้ โดยพวกเขาให้ข้อมูลแค่เพียงว่ากำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบหลักฐานชิ้นใหม่ของคดีนี้ เฟรเดริก กัต โฆษกของ FBI แถลงว่า เราอาจจะยังไม่มีข้อมูลใหม่ๆมากนัก แต่สำหรับร่องรอยหลักฐานชิ้นล่าสุดที่ได้มาเมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้ว มันเป็นร่องรอยเพียงอย่างเดียวที่เราจะใช้สำหรับดำเนินการสืบสวนต่อไป แต่ถ้าหลักฐานชิ้นนี้ยังไม่มีข้อมูลอื่นใดมาโต้แย้งได้ มันก็อาจจะกลายเป็นหลักฐานของจริงที่มีความน่าเชื่อถือ นอกจากนี้ เฟรเดริกก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ขณะนี้ FBI กำลังทำงานร่วมกับคนในครอบครัวของชายต้องสงสัย เพื่อพยายามหาเบาะแสลายนิ้วมือของเขา โดย FBI จะนำร่องรอยที่ได้มานี้ ไปเปรียบเทียบกับลายนิ้วมือของสลัดอากาศ ดี.บี.คูเปอร์ ซึ่งพบภายในเครื่องบิน Boeing 272 ที่ถูกปล้นเมื่อกว่า 40 ปีที่ผ่านมา แม้ว่า FBI จะไม่ยอมเปิดเผยถึงชื่อของผู้ต้องสงสัย แต่ในปีเดียวกันนั้นเอง ชื่อของ ดี.บี.คูเปอร์ ก็ถูกจุดประเด็นให้กลายมาเป็นที่สนใจของผู้คนในสังคมชาวอเมริกันอีกครั้ง เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งนามว่านางคาร่าคูเปอร์ ได้ออกมาเปิดเผยชื่อและตัวตนที่แท้จริงของสลัดอากาศในตำนาน โดยเธอบอกว่า คนร้ายคนนั้นความจริงก็คือลุงของเธอนั่นเอง นางคาร่าคูเปอร์เปิดเผยว่าจอมโจรเหินหาวผู้โด่งดังมีชื่อจริงว่าลินดอยคูเปอร์ ซึ่งคนในครอบครัวของเธอจะเรียกเขาว่า LD คูเปอร์ โดยก่อนวันที่จะเกิดเหตุปล้นเครื่องบิน Boeing 727 ของสายการบิน Northwest เพียงแค่1วัน เธอได้เห็นลุงของเธอกำลังใช้สมาธิเพื่อวางแผนการลับอะไรบางอย่าง ก่อนที่เขาจะหายตัวออกจากบ้านไปในยามค่ำคืน โดยเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นในตอนที่คาร่าเพิ่งจะมีอายุแค่ 8 ปีเท่านั้น หลังจากค่ำคืนที่ลุงของคาร่าหายตัวออกไปจากบ้าน ในวันถัดมา ลุง LD คูเปอร์ก็กลับเข้ามาที่บ้านอีกครั้งในสภาพผิดปกติ เนื่องจากร่างกายของเขาได้รับบาดเจ็บ ซึ่งลุงของเธอก็ได้พูดกับทุกคนในครอบครัวว่า ตอนนี้พวกเรารวยกันแล้ว ทำให้วันนั้นทุกๆคนต่างก็พากันแสดงออกถึงอาการตื่นเต้นดีใจ และร่วมกันจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนานที่บริเวณสวนของบ้าน โดยที่คาร่าในวัยเด็กเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า พวกเขากำลังเลี้ยงฉลองเนื่องในวาระโอกาสอะไรกันแน่ ปริศนาลึกลับของลุง LD คูเปอร์เป็นเรื่องราวที่คนในครอบครัวคูเปอร์ช่วยกันปกปิดมาโดยตลอด จนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา พ่อแม่ของคาร่าจึงได้เริ่มเปิดปากพูดถึงความลับของเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น ค่ำคืนที่ลุง LD คูเปอร์หายตัวออกไปจากบ้านอย่างลึกลับ แล้วก็กลับมาพร้อมกับอาการบาดเจ็บ จนทำให้คาร่าเคยรู้สึกสงสัยและแปลกใจตั้งแต่เมื่อครั้งที่เธอยังเป็นเด็ก นางคาร่าพูดถึงสลัดอากาศที่สร้างประวัติศาสตร์อันด่างพร้อยให้แก่ FBI ว่า ไม่ว่าจะเป็น ดี.บี.คูเปอร์ หรือ LD คูเปอร์ ก็ตาม แต่คนคนนั้นเขาก็คือลุงของฉันอยู่ดี แต่น่าเสียดายที่นางคาร่าได้เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า จอมโจรเหินหาว หรือสลัดอากาศ ดี.บี.คูเปอร์ เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่เมื่อปี 1999 โดยสิ่งที่ลุงของเธอหลงเหลือร่องรอยทิ้งเอาไว้ให้ ก็เป็นเพียงแค่กีตาร์เก่าๆ ซึ่งมีรอยนิ้วมือของเขาติดอยู่เท่านั้น อย่างไรก็ตาม FBI ก็ขอรับร่องรอยหลักฐานชิ้นนี้ไปด้วยความเต็มใจ เพราะพวกเขายังต้องการที่จะนำไปสืบสวนและพิสูจน์ถึงลายนิ้วมือ เพื่อเสาะหาคำตอบให้ได้ว่า ใครคือ ดี.บี.คูเปอร์ หรือคนร้ายที่แท้จริงกันแน่ ทว่าแฟนๆผู้ติดตามเรื่องราวของ ดี.บี.คูเปอร์ หลายคนก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า ถึงผลจากการพิสูจน์หลักฐานจะออกมาอย่างไร แต่มันก็สายเกินไปแล้วที่ FBI จะลบล้างตำนานปฏิบัติการปล้นเย้ยนรกของจอมโจรเหินหาว ดี.บี.คูเปอร์ จากความทรงจำของผู้คนไปได้